สวัสดีครับ TheGuidelanna.com นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านส้มตำอุดรนะครับ ส้มตำป้าอ้วนครับ ซอยเวียงบัวครับ สาขานี้เป็นสาขา2ครับ เป็นร้านส้มตำนะครับ อาหารอีสาน วันนี้คนเยอะมากครับ เป็นร้านส้มตำอีกร้านหนึ่งซึ่ง ในเชียงใหม่นี่ถ้าเกิดอยากทานส้มตำอร่อยๆก็ต้องลองมาทานร้านนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดครับ คนเยอะครับ เดี๋ยวเรารออาหารสักครู่ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ส้มตำป้าอ้วนนะครับ ส้มตำอุดร นี่ครับ อาหารมาแล้วครับ อันนี้เป็นคอหมูย่างนะครับ โหหน้าตาน่าทานมากสำหรับ คนที่ชอบคอหมูย่างนี่ชิ้นหนาเลยนะครับ น่าทานมาก แล้วก็ อันนี้เป็นต่อไปนะครับ มาร้านอาหารอีสานนี่ก็นะครับพลาดไม่ได้ครับ เป็น ลาบหมูครับ แล้วก็ อีกเมนูหนึ่งครับ อันนี้เป็นส้มตำไข่เค็มนะครับโอ้หน้าตาน่าทานมากๆ ส้มตำไข่เค็มครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ส้มตำปูม้าครับ น่าทานมากๆนะครับ ครับนี่ก็เป็น น่าทานมากครับ